วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัยสำหรับครูผู้สอน ดิฉัน นางอังคณาสมุทรเพชร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เขมราฐรังสฤษฎิ์ ขอนำเสนอผลการจัดกิจกรรมเกมการศึกษา ผ่านชุดสื่อผ้านุ่มนิ่มไทยพวนสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะ เจ็ด ด้านปฐมวัย ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เขมราฐรังสฤษฎิ์ ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติที่นำเสนอ การจัดการศึกษาในปัจจุบัน ผู้สอนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ควรเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว และที่สำคัญการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย จะพบว่าเป็นการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะต่างๆ โดยผ่านการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย และสมรรถนะเป็นตัวบ่งชี้พฤติกรรมของเด็กแต่ละวัย จุดประสงค์หลักๆของการใช้สมรรถนะคือ การนำข้อมูลไปใช้ในการสร้างและเสริมพัฒนาการเด็ก ซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จึงได้ดำเนินการจัดโครงการผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาขึ้น เพื่อต้องการให้บุคลากรครูภายในโรงเรียนได้ผลิตสื่อเกมการศึกษาจากผ้าประเภทต่างๆ รวมถึงผ้าหม้อห้อม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวไทยพวน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อศึกษาผลการใช้กิจกรรมเกมการศึกษาผ่านชุดสื่อผ้านุ่มนิ่มไทยพวนสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะ เจ็ด ด้านปฐมวัย ของนักเรียนชั้นระดับอนุบาล สามทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เขมราฐรังสฤษฎิ์ และเปรียบเทียบผลการใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ผ่านชุดสื่อผ้านุ่มนิ่มไทยพวนสร้างสรรค์ เป้าหมายของการดำเนินงาน นักเรียนมีพัฒนาการตามสมรรถนะทั้ง เจ็ด ด้าน อยู่ในระดับดีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ครูมีการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาผ่านชุดสื่อผ้านุ่มนิ่มไทยพวนสร้างสรรค์ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอน อยู่ในระดับดีมาก ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ การออกแบบผลงานนวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ โดยครูร่วมประชุมกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อชี้แจงระบุปัญหา และวางแผนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการตามสมรรถนะทั้งเจ็ดด้าน ดำเนินงานตามกิจกรรม ในการเล่นทุกครั้ง มีการดำเนินการตามขั้นตอนตามลำดับการเล่นดังต่อไปนี้ ขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป ประสิทธิภาพของการทำงาน ปฏิบัติตามแผน โครงการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ครูทำการจดบันทึกและสังเกตเด็กที่ร่วมกิจกรรมตามสภาพปัญหาที่อาจเกิดขึ้นขณะทำกิจกรรม โดยมีกลุ่ม พี แอล ซี ช่วยสังเกตการณ์และแนะนำวิธีดำเนินกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการติดตามและประเมินผลการใช้นวัตกรรม ให้เด็กมีพัฒนาการตามสมรรถนะ เจ็ด ด้านปฐมวัย โดยการติดตามจากผู้นิเทศ และความพึงพอใจของผู้ปกครอง ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง มีสมรรถนะ เจ็ด ด้าน และชุดสื่อผ้านุ่มนิ่มไทยพวนสร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เด็กมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์แปด พึงพอใจมากที่สุด ความพึงพอใจของผู้ปกครอง ต่อการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด พึงพอใจมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับ เด็กมีพัฒนาการตามสมรรถนะทั้งเจ็ดด้านได้แก่ ด้านการเคลื่อนไหวและสุขภาระทางร่างกาย พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านอารมณ์ พัฒนาการด้านการคิดและสติปัญญา พัฒนาการด้านภาษา พัฒนาการด้านจริยธรรม และพัฒนาการด้านการสร้างสรรค์ เกิดทีมวิชาชีพที่มีคุณภาพ เกิดการยอมรับจากผู้ปกครอง ด้านการจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา ปัจจัยความสำเร็จได้แก่ ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ส่งผลให้การดำเนินการประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้ คณะครูร่วมกันจัดทำสื่อได้อย่างเหมาะสม มีสีสันสวยงาม กระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียน ปกครอง ให้การร่วมมือสนับสนุน ร่วมคิด ร่วมกิจกรรม และร่วมประเมินผล ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด บทเรียนที่ได้รับส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการตามสมรรถนะทั้งเจ็ดด้าน ส่งผลให้ครู คิดต่อยอดนวัตกรรม กระบวนการการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับกิจกรรม ส่งผลต่อผู้บริหาร มีการวางแผนอย่างเป็นระบบตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ส่งผลต่อผู้ปกครอง ให้ความสำคัญกับการเรียนของเด็กมากขึ้น ในพัฒนาการของเด็กในวัยเด็กปฐมวัย สิ่งที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น ครูควรจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้สอดคล้องกับสมรรถนะทั้งเจ็ดด้านปฐมวัย ควรให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้ปกครองได้ตระหนัก เข้าใจ และเห็นคุณค่าของการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ในเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง จัดกิจกรรมแสดงผลงานในระดับโรงเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับกลุ่ม พี แอล ซี รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลชมเชยจากการผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา Pop Up ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่น ด้านการผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การขยายผลต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติ เป็นการต่อยอดขยายผลจากการพัฒนานวัตกรรม การผลิตสื่อไทยพวนหม้อห้อมสร้างสรรค์ ซึ่งจุดอ่อนของสื่อหม้อห้อมนั้นขาดสีสันที่สวยงาม จึงได้นำผ้าสักหลาดมาตกแต่งร่วมกับผ้าหม้อห้อม ให้เกิดสีสันที่สวยงาม ดึงดูดความสนใจได้มากขึ้น ครูผู้สอนในระดับปฐมวัยได้นำไปใช้แก้ปัญหา และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การเรียนรู้เพื่อต่อยอดและขยายผล โรงเรียนจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มโรงเรียนเครือข่าย อปท และโรงเรียนใกล้เคียง จัดให้ครูเป็นวิทยากรสาธิตการใช้นวัตกรรม และนำองค์ความรู้ที่ได้แลกเปลี่ยนมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็ก